นี่ไงเพื่อนมา
เราจะหลบ
แก
แล้ว
เฮ้ย
๊งมีกี่สล็อตอะแก๊งมีกี่สล็อต
ม
โอ้
ี มัน 40
ดีนะ
แก๊งมีกี่
อะที่เนี้ย
ยังที่เล่นทัน
เจสเยสสี่ปอเดี๋ยวกูเป็นสล็อตที่41ของไดมอนด์เฮด
40 40ที่เนี้ยเพื่อนฮะ
เดี๋ยวกูเป็นสล็อตที่41ของที่นี่
ไอ้เฮียมึงปั่นจังวะไอ้สัตว์เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีก็ดีเดี๋ยวกูมาหาเนี่ยไอ้แจ็คอะ
วันนี้หยุดเพื่อนวันนี้ไม่มานะพรุ่งนี้เพื่อนเจอกันพรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้มันมาพรุ่งนี้มึงมาถ้ามึงมาพรุ่งนี้มึงเจอมันเลยอะ6 โมงอะ
ได้ได้เดี๋ยวกูมา
เอาดิมึงว่างเหรอเนี่ยไม่ฟาร์มไม่เหรอ
กูฟาร์มมาแล้วกูขึ้นมาชีห้าแล้วพอแล้ว
เต็มละเต็มเลยฮะ
ชิวละ เออเต็มแล้วปืนบวกห้ามาชีห้าพอแล้ว
กูเห็นเขาไป น้องมาบอกว่าน้องไปเล่น
ก็
น้องๆไปเล่น1.0ไหม
1.0
เออ
ใช่ใช่ใช่กูก็เลยให้เขาไปรันนู่นกันกูก็อยู่หลักกูไม่ได้ทำอะไรอะชิลเล่นเกมอื่นชิลกูอะ
ชิวเปื่อยอะ
ก็เปื่อยอะแต่กูอยากเล่นรัดไงช่วงนี้กูมีไฟอะรัดมากกว่า แต่ไม่มีทีม
ทำไมวะทีมไปไหนหมดอะ
ไม่รู้ดิไม่แต่ตอนเนี้ยกูคุยกับไอ้บอสไว้ว่า ถ้าสล็อตว่างกูอาจจะแบบมาอยู่ด้วยนิดนึง
ไอ้บอส ไอ้บอสไหนบอสแก๊งกวนนะ
เออ อยู่กับไอ้ตั้ม เดี๋ยวกูมาอยู่กับไอ้ตั้มเป็นตัวอุ้มให้ถ้ามันขึ้นอาวุธให้กูนะ
เออมึงคุยเรียบร้อยแล้วนะ
ยังเดี๋ยวกูจะคุยกับมันกูยังไม่คุยกับไอ้เฮียตั้ม
แต่ว่ามึงก็ต้อง พรุ่งนี้มึงก็ต้องบอกไอ้แจ็คด้วยอะถ้ามึงจะทำแบบนั้นอะเพราะว่าเออมึงต้องรอคุย
อืม
จริงไหมเนี่ยสาระไหมเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแต่อยากมาอุ้มอยู่ที่นี่ มันเป็นยังไงอะ
ที่นี่ อุ้มกูว่ามึงไหวเลยอะชิวๆเลยกูอุ้มกูก็ชิว
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่ะเพราะว่าด้วยความได้แบบรถกลิ่นรถมันแรงอยู่อะ แรงที่เนี้ยแรงจัดเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่กบนี่อย่างก๊อตเลยกูบอกให้ตัวก๊อตเลยกบอะกบวิชั่นอะ
กบแหละ
กบ200 โลอะ ไอ้กบ200 โลอะ
อ๋อ กบสี่เหรอ
เออไอ้โมเดล ไม่ใช่สี่กบ200 โลดิ
พี่เขากบสองเลย
ไอ้กบ200 โลอะ100 200 โลอะ
พี่เหรอ
ไอ้กบที่มันมีล้อสองล้อข้างหลังอะ
เออกบ110 โลแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวโลเออนั่นแหละก๊อตจัดในตอนเนี้ย
ใช่เหรอ มันเจี๊ยบเลย
ชิลเลยถ้ามาอุ้มก็ชิลกูก็ยังชิลเลย
อยากมาหา feel ใหม่ๆบ้างไอ้เหี้ยอยากอุ้มที่อื่น
เอาดีเพื่อน
เออ
โดนนะเพื่อน
โดนอะไร
เอาดีมาจริงปะเนี่ย
เอออยากมาอุ้มอ่ะกูอยากมาอุ้มอ่ะกูแค่อยากมาอุ้มอย่างเดียวอ่ะ
เออ
กูไปลองประเทศหนึ่งมาไงแล้วมันบัมได้เลยอุ้มอ่ะมันก็สนุกดีอ่ะ
ก็ได้ ใช่ไหม
เออ
แต่ feel ที่นี่เวลาเล่น story กันอะเวลาตีกัน มันแตกต่างเราเล่นกันที่เราเล่นมันอุ้มไม่ได้ถูกปะล่ะ
อือหือ
แต่ที่เนี้ยอุ้มได้มีวิธีเล่นกักศพแบบ เอาศพไปทิ้งไกลๆอะไรเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆคือมันเลย
อืม
ใช่มันยื้อคือ ปกติที่เราเล่นมันแป๊บเดียวมัน fight แป๊บเดียวใช่ป่ะแป๊บเดียวแบบก็จบใช่ป่ะ
อ่ะ อ่า
ตำรวจมาก็แบบตำรวจมาก็ต้องหยุดตีถูกป่ะ fight แป๊บเดียวจบเอาง่ายก็คือ
อ่าตำรวจอ่ะ
fight แป๊บเดียวเออแบบไม่ fight ถ้าเราข้ามไม่หมดอะตำรวจก็มาถูกป่ะ ถ้าเราข้ามหมดก็ได้ห่อได้ฮาคิอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่จะแบบตำรวจไม่ยุ่งเพื่อน
อ่า อ่าฮะ
fight อยู่ตำรวจไม่ยุ่งไอ้
อ๋อ
มันจัดเลย fight ทีนึงอะประมาณ20 นาทีอะถ้าแบบว่าเล่น late นะเล่นกัน late game แบบว่าเล่นกันแบบชิงกันแบบผัดกันกักอะไรเงี้ย ครึ่งชั่วโมงยังถึงเลย fight ทีนึงอะมันนานนะบอกไว้ก่อน
แต่ถ้ากูมานี่กูจะไม่โกรธนะกูจะมาแบบเนี้ยแหละมาให้มึงเห็นเนี่ยแหละ
ทำไมเพื่อนโดนลำ
เออรำคาญนะเฮีย
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่มาเลยเพื่อน
ก็แบบมาเล่นๆอ่ะเออมาแบบช่วยอะไรเงียบๆอ่ะ
ได้เพื่อนสำหรับกู ยินดีอยู่แล้ว ใครลำเพื่อนเดี๋ยวกูเอาให้เพื่อน
เออ แบบเฮ้ย
กูเอาหมดเพื่อนช่วงนี้เอาหมดทุกคนเพื่อน
<laughs>
มีหรอกเพื่อน ผมว่า
อะไรนะ
มันไม่มีหรอกมันก็มีแหละแต่ว่าเออผมเข้าใจแหละนะมันน่ารำคาญเว้ย
เออมันซอซีอ่ะ
เออมันน่ารำคาญจริงมันน่ารำคาญจริง
ไม่ชอบซอซีอ่ะ
สวัสดีครับพี่บ๊อบสวัสดีครับพี่เจษ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตัวชวนกูมานี่
ครับ
ชิวไม่คิดอะไรพี่
เออ
ผมไปเดินเล่นที่แฟมไงแล้วไปเจอพอดีเลย แล้วพี่บ๊อบจำผมไม่ได้ด้วย
อ๋อ
จำเสียงไม่ได้ดิเฮีย
เออเดี๋ยวมึงไปเชิญปีศาจอุ้มมาเลยไงไอ้เหี้ยบอส
เออ เอาปีศาจ
ใช่ครับ ก็มีกบ150
ปีศาจ
โลไง
เออ
ดีแล้วพี่มาจริงไหมเนี่ย
อมอยู่ ก็นี่อะมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้มีตีเดี๋ยวผมเรียกเกตไป
เอาดี
ใช่ป่ะ44ใช่ป่ะ
พรุ่งนี้2 ทุ่มแต่มันเอาเข้าสล็อตไม่ได้ไม่ใช่หรอ มันไอ้นี่ไปแล้วมันไอ้นี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ผมไม่รู้
เอาเข้าได้
ถ้าเรา
เอาเข้าได้ถ้าสภายังไม่ประกาศ
มา อ๋อมาได้เพื่อนชิลเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูบอกแจ็คให้ก็ได้ว่ามึงมา
อ่าได้ได้
เออ แต่ว่า จะโดนลำๆหน่อยนะเพื่อนถ้าแบบว่าทำงานเนี่ย
หึลำอะไรอ่ะ
ถ้ามึงทำงานอ่ะแบบหมายถึงว่าทำงาน เปิดกล้องอะไรเล่นอะไรเงี้ยอาจจะโดนลำๆหน่อยนะเพื่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่กูไม่
เออ
กูเล่นแบบนี่เลย เล่นแบบไม่เปิดกล้องเลยแบบเล่นเงียบๆอ่ะอยู่เงียบ
พี่รอแป๊บพี่เกตกันหรอ
เออ
ใช่ป่ะพรุ่งนี้ตี48ใบเลยเหรอ
ไอ้บอสพรุ่งนี้เนี่ยมึงเอาแม็กมาให้พี่นะเดี๋ยวเอาวิชั่นไป
แม็กปล่อยเช่าไปแก๊งเทียร์ไปแล้ว
อ่ะ
เออวันละ M อ่ะ
ไอ้สัตว์
ถามพี่เกต
จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออผมไม่มีรถขับ
เฮ้ยทุเรศเอ้ย
ไปก็พี่เกตบอกให้ปล่อยผมก็ปล่อย
เอาคืนมาไม่ได้เหรอวะ
ผมไม่รู้อะ
เอาคืนได้เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องเอาเงินมันอ่ะ
เพราะว่าเขาก็ตีไงเขาก็ตีกับตาเอ็ก
พรุ่งนี้มันก็เอารถคืนไงก็ M1 ไงก็เอารถคืนมาเลย ได้เดี๋ยวเราเป็นเจ้าของรถไอ้เหี้ย
ไม่รู้พี่ถามพี่เกต
เราก็ตีเหมือนกัน
ฮัลโหลครับอันนี้แฟนเจสเหรอครับ
เฮ้ย
บ้าเพื่อน
อ๋ออันนี้เพื่อนเหรอ
เป็นพี่น้องกันครับพี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยปั่นเสียเลย
บอส
ว่า
ไปดีปะไม่หรอก
ไม่เอา
มันเข้าท้อนมาดีปะ
ก็ผมจะขับแม็กลาเรนทำไมหรอ
อยู่กับสาวคุณก็แฟนมึงตลอด
อะไรนะเพื่อน บ้าไปมั่วนะเพื่อน
ขึ้นมาไหม เออขับรถเล่นไปเราจะมาส่ง
อะไรป้าจะขับแม็กลาเรนเลยมีอะไรป้า
มีน้องมีลูกอยู่แล้ว
มีอะไรไหม
ตีกับใครอ่ะพวกเนี้ย
แล้วทำไมพี่จะลงมีน้องไม่ได้ไง
ตีกับ แก๊ง น้ำเงินเหมือนสาวบางโพ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ครับทำไม
สาวบางโพ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่ลง
ยังเราเนี่ยสาวบางโพเนี่ยเหรอ
สาวบางโพสีน้ำเงินอะ
ทวิตปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เออใช่ใช่ใช่นี่แหละที่กูจะตีอ่ะพรุ่งนี้
เนี่ยพี่บ๊อบกบเนี่ยเห็นปะพี่บ๊อบเนี่ยกบเนี่ย
นะครับเอ้ยอันนี้ขับได้อยู่
เออ แล้วเสร็จแล้ว
โคตรลั่น
ขับได้อยู่
นะพี่เกตลองให้พี่บ๊อบ
มึงลองไปขับดิ
ว่าพี่ชนเหรอครับ
ไปกูเนี่ย
ขอลองนะครับขอลอง
คอยลองไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็นไง
ต้นแรงอะ แรงอะ
เป็นไงเพื่อน
ดี หรือฝนมันตกวะมันทำให้รถเร็วขึ้นวะ
มันเร็วอยู่แล้วเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเออร้อยแล้วเนี่ยถ้าขับเงี้ย
กูอุ้มก็เอออะเอาง่ายๆถ้ากูได้รถกบอะกูอุ้มมึงกับกูก็เออ
มึงอุ้มหนึ่งหรืออุ้มสองอะ
เล่น อุ้มหนึ่งแล้วแต่อุ้มสองก็ได้
ไอ้เหี้ย ถ้าแรงขนาดนี้อุ้มสองชิลเลยนะไอ้เหี้ย แรงมากเลยนะ
แรง ก๊อตอะ แต่มึงก็ตัดสินใจดีแล้วกันเพื่อนถ้าจะมาเล่นมาอะไรอะ
<laughs> กูมาเล่นเฉยๆกูมาแบบพักร้อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะไรกูก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่นู่นนั่นแหละ
เออ เออ โอเค
ใช่แต่ไม่ได้มาเป็นตัวหลักที่นี่กูแค่แบบเออแบบมาลอง feel แบบอุ้มนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นแหละเออ
เออได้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 
แบบมาเล่นกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
ไม่ได้มีอะไร
เออ
แต่กูมาแบบไม่โกไม่เล่นแบบถ้ามานี่กูแบบมาไม่โกมาเล่นอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
เออแต่เห็นกูผ่านโกได้อะไรไม่มีปัญหาหรอกแต่กูรำคาญไงไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยเหี้ย
ได้พี่
ยอดตกไงต้องมาอยู่กับไอ้แจ็คไอ้ยไม่ใช่อ่ะ
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เนี่ยกู ไม่ชอบไปกูแบบรำคาญกูเลยไม่ขึ้นแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออเข้าใจอยู่แบบ
แค่มาเล่นขำๆไม่ใช่ไม่อยากมาแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกเพื่อนกูว่า ไม่มีหรอกหมายถึงว่าแบบว่ามึงไม่น่าโดนหรอก
เว้ยเหี้ยแต่ไม่เอาดีกว่าเหี้ย มาเล่นกูมาเล่นหาความสนุกหาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้กูไม่ได้แบบมาเล่นเพื่อผลประโยชน์หรืออะไร
เออ เข้าใจอยู่ เรามันไอ้เหี้ยเล่นด้วยกันมาถูกปะล่ะ รู้อยู่ไอ้เหี้ย
อืม
ดีป่ะเพื่อนคันเนี้ย
เหี้ยโดดีดิเหี้ยมึงเห็นกูขับชนเหินชนไหมล่ะไม่มีเลยนะ
เออ
เหินโคตรนิ่มลงโคตรนิ่มไม่มีเด้งเลยนะ ดีดีดีจัดเลยคันเนี้ย
mission อ่ะมันต้องเห็น mission โอ้โหไอ้เหี้ย god แบบ god จัดอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ god
ให้ 10 vision เลยถ้าบนเขาอะให้10 vision เลย
ไอ้เหี้ย god จริง น้องเวอร์คุยกระจอก เดี๋ยวดูกูทืบเหี้ย
เนี่ยโคตรแรง 27
กูรุ่นใหญ่พี่ รุ่นใหญ่ตาเท้าพี่
ถ้าอุ้มมากูน่าจะเอาคันนี้แหละ
เฮียเป๊ปดีนะไอ้ทุเรศ อะไรนะเออเดเออล้ออยู่แล้วว่ามึงอุ้มอ่ะว่ากู
อืม
ไม่
ตำรวจเขามันก็โหดนะที่เนี่ยมันก็ขับโหดอยู่อะ แต่ว่ามันตามไม่ทันเว้ย
ต่อ
อันนี้เขาบอกว่ารถของ
ตามไม่ทันเว้ย สวัสดีครับพี่พี่เกตพี่นี่เพื่อนผมพี่บ๊อบชื่อบ๊อบพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผมมาใหม่ครับ
สวัสดีครับ
เขา
ผมมาใหม่ครับ
ครับ
ปีศาจปีศาจพี่
พี่เกตเขาปรับใหม่พรุ่งนี้จะอุ้มเอ๋อไปเนี่ย
พี่ฟังผมนะพี่ฟังผมนะพี่เกต
ครับจะตม
คนอื่นอ่ะเวลา จะมา test เข้าแก๊งอ่ะมีอาวุธต้องมีอาวุธมีมีดมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่
แต่เพื่อนผมอะขอแค่รถคันเดียวเป็นอาวุธพอ
อุ้ย
เวลาอุ้มอ่ะอันนี้พูดจริงสาระ
คือลากตึงจัดเลยเหรอ
พี่
ร่างปีศาจเว้ย
ต้องเป็นรถกบเท่านั้นนะพี่ต้องเป็นรถกบด้วยนะ
คือแบบว่าต่อยเพื่อนไฟยังไงสุดท้ายแบบกูมีรถขับวนวนวนรอเอาศพออกไปอุ้มอย่างเดียวอย่างนี้แล้วปะ
อ้าวอันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
เออ จริง
อืมตัวลากเลยอ่ะ
เขาไม่ลงนะจริงใช่เขาปืนบนรถอะ
ใช่ครับว่าไง
อืม
ก็คืออันนี้จะมาเล่นนี่เหรอหรือไงเพื่อนเพื่อนเราเหรอ
เอาไงนะเขาขึ้น บนเขาอะแบบหินอะไรแบบไม่ชนเลยอะเวลาเขาอุ้มอะ
มาช่วยครับมาช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือผมจะบอกว่าตำรวจอะไรอย่างเงี้ยมันตึงทุกที่ครับมันอยู่ที่การเล่นมันอยู่ที่การประสบ
มาช่วยแบบวันสองวันอะไรเงี้ยมาช่วยเล่น
ต้องพูดว่า
story ประมาณนั้น
ประสบการณ์มากกว่าไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่โหดนะโหดนะเว้ยผมยังโดนนะ แต่ว่าประสบการณ์ไงแบบเก่าเกมอะไรเงี้ย
โอเค ถ้าจะมาลองพรุ่งนี้มาอีกทีได้ไหมอ่ะช่วงประมาณสัก5 โมงอ่ะเดี๋ยวคือจริงๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวคุยกับตั้มด้วย
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ได้ครับเพราะยังไงสุดท้าย ผมกับตั้มต้องตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
ได้ครับได้
ไอ้บอสมึงมีพลอยไหมเนี่ย
เบ้
พี่ไม่มีพี่
มีโคตรแรงนะพี่เกต
ได้
แม่ครับไม่มีพอยต์
ตายค่ะ
อะไรนะ
มีดแม่งโคตรแรงอ่ะผมโดนแทงอ่ะตรงโดนปล้นอ่ะโคตร
แม่ไม่มีพอยต์แม่
ไม่มี
ใครมัน
แรงสู้
สักร้อยเลยเหรอ
แทงวะ
ไม่รู้พี่โดนสามทีตายเลยมีดแรงจริงพี่ชาย
เหลือแค่ 800 เองอะมัน
โอ้โห
ถ้า 800 มันก็เข้าได้
แค่ 200กล่องเองชิว
เตง
แล้วฮะ
เตงเจ๊บอกว่ามีดมันแรงอ่ะมีดมันโดนแทง
โดนตี
เออ
แรงอ่ะ
โดนแทงสามทีผมตายเลยพี่โคตรเซ็งเลย
สี่ทีป่ะ
พี่เจตีบูไปกี่ทีนะ
หาพี่ ตีอะไรน้องตีไม่ตีเลย
ตีบูอะไร
เอาตีเลยพี่ทีเดียวติด
มีมันก็แรงแบบนั้นแหละเจส
ตอน
เอาพี่
ผม
ไอ้ตีบูมันใช้ไวเบกี่เม็ดนะ
5 เม็ด
ให้พี่
ห้าหรือ 10
ขอให้
เอาพี่
ห้าห้าห้า10นั่นไหม
อ๋อโอเค
ให้พี่
ตอนการกินนางวันนั้นผมยัดบูมีดไปไอ้เหี้ยแม่งติดเลย
โคตรแรง เออแม่งแรงจริงเนี่ย
ห้า ห้าเองอะไรเงี้ยตัวเองอาจจะ โตเกียวอาจจะช่วยสักทีเขาช่วยสักทีก็ได้นะอะไรเงี้ย
เฮ้ยเว้ยพี่เกรงใจพี่เอ้ย
ได้
โอเคจานก็ไม่เอาโอเคปะโอเค
ได้ได้ได้ก็เอาพี่ได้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 
โอเคไม่เอาไม่เอาไม่
โอเค
ได้ก็เอาพี่ทีหนึ่ง
เอาละ
นะไม่เป็นไร
ก็ได้แล้วแต่พี่อะพี่ชาย
อ่ะยังดีนะมีความเกรงใจ เออถ้าเป็นคน
ทีหนึ่งก็จะเอา แล้วแต่พี่